ขอบใจนะหนู
เมื่อกี้ได้กินข้าวฟรีด้วย
ทำไมถึงได้บอกว่ากินข้าวฟรีอะ
นี่แกไม่รู้อะไร เมื่อกี้ฉันเอาสลิปเก่าให้ป้าเขาดู
สลิปเก่า
นี่แกไม่ได้ทำเหรอ คนในบริษัทเราที่มากินข้าวร้านนี้ เขาก็ทำกันหมดทุกคนนั่นแหละ ป้าแกนะเขาไม่รู้หรอก เรื่องการโอนเงินเรื่องการสแกนจ่ายอะไรล่ะ ทุกวันนี้ก็แค่ทำเป็นว่าสแกนจ่าย ก็ได้กินข้าวฟรีละ
นุ้ย หวาน จะเที่ยงแล้วอ่ะ ไปกินข้าวร้านป้าข้างบริษัทกันไหม
ไปสิ งั้นเดี๋ยวฉันเก็บของแป๊บนึงนะ ปาหวาน
งั้นคิดตังค์กันเลยไหม ครับป้าครับ คิดตังค์หน่อยครับป้า
จานละห้าสิบบาทค่ะ
เอาเป็นสแกนจ่ายนะครับป้า
สแกนจ่ายเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันค่ะ
นี่ค่ะ หวาน แกอย่าบอกนะ ว่าแกโอนเงินให้ป้าเขาจริงๆอ่ะ
ก็โอนจริงดิ
แกอยากกินฟรีไหม เดี๋ยวพวกเราจะบอกวิธี แกก็แค่เอาสลิปเดิมอะให้ป้าเขาดู แค่นั้นป้าเขาก็ไม่รู้แล้ว ฉันกับตัดเราทำเป็นประจำ
ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยอ่ะ
ก็ป้าเขาดูไม่เป็นนะสิ เราโอนจริงหรือเปล่า ป้าแกเขาไม่รู้หรอก แล้วก็แค่เอาสลิปเก่าให้ป้าเขาดู แค่นั้นก็เรียบร้อยแล้ว
เราเองก็ไม่ได้ลำบากนี่ ของซื้อของขายก็ต้องจ่ายเงินปะ
โอ้ยอย่าหวาน นี่แกโง่หรือแกล้งโง่เนี่ย มีวิธีให้ได้กินข้าวฟรี ก็ยังอยากจะเสียเงิน แกจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่แกนะ เราก็อุตส่าห์หวังดี ปะตัด
ป้าคะ กะเพราหมูกล่องหนึ่งค่ะ
รอแป๊บนึงนะหนู
สแกนจ่ายแล้วนะครับ
ซัด หยุดก่อน เมื่อกี้แกสแกนจ่ายแต่ทำไมมันไม่แจ้งเตือนที่เครื่องป้าเขาล่ะ
ยังไม่เข้าจริงด้วย
ไหนดูหน่อย นี่มันสลิปเก่าตั้งแต่เดือนก่อนนี่
เออ เน็ตมันช้ามั้ง เดี๋ยวฉันสแกนให้ใหม่ก็ได้ โอเคไหม
ขอบใจนะหนู ไม่งั้นป้าคงโดนโกง
ป้าคะ เงินทองสมัยนี้มันหายาก คนคิดจะเอาเปรียบเราไม่ตั้งเยอะแยะ คราวหลังป้าระวังตัวมากกว่านี้นะคะ
ป้าคะเอากะเพราไก่กล่องหนึ่งค่ะ
ได้จ้ะ รอแป๊บหนึ่งนะหนู ได้แล้วจ้ะ ของหนูห้าสิบบาทจ้ะ
โอนแล้วนะคะ
ป้าคะ
เงินยังไม่เข้าบัญชีป้าเลยหนู
เอ่อ สงสัยเน็ตจะไม่ดีนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เข้ายังคะ
อ๋อ เข้าแล้วจ้ะ ทำแบบนี้หนูจะแย่เอานะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ยังไงป้าก็สู้ๆนะคะ
นี่หวาน เมื่อกี้แกคิดจะทำอะไรอะ
ฉันก็แค่
แกไม่ต้องมาพูดเลยนะ พวกเราทุกคนก็ทำกันแบบนี้ แกอย่ามาหาเรื่องใส่ตัวดีกว่า
ฉันว่าป้าแกก็น่าสงสารนะ แกลองคิดดูสิ ถ้าสมมติป้าเป็นแม่แกหรือว่าคนในครอบครัวแก แล้วโดนทำแบบเนี้ย แกจะรู้สึกยังไง อีกอย่างนะ ถ้าป้าแกแจ้งความขึ้นมา พวกแกจะทำยังไง ฉันว่าแกอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ดีกว่า กลับตัวตอนนี้ก็ยังทันนะ
มันก็จริงที่หวานพูดนะ ป้าแกก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำ เงินแค่เนี้ย เราอย่าไปโกงเขาเลย
แล้วพวกเราจะทำยังไงล่ะ เราก็กินข้าวร้านป้าแกฟรีมาตั้งหลายเดือน แล้วเราจะคืนเงินป้าแกยังไงล่ะ
งั้นเอาแบบนี้ไหม พวกแกสองคนก็เอาเงินไปคืน ลองนับวันดูว่าแกกินไปกี่วันแล้วอะ
ฉันโอนเงินคืนป้าทุกบาททุกสตางค์แล้วนะ
ฉันก็โอนคืนแล้วเหมือนกัน
ขอบใจพวกแกนะ ดีแล้วแหละ ที่พวกแกกลับตัวกลับใจกันทันอะ